ทางอีสานบ้านเฮาทางอุดรธานีตกกาไปน้อครับ ฝนทางกรุงเทพคือฝนดีนะครับนี่ครับ ทุ่งนาทางข้างบ้านนี่กำลัง อ่า กำลังสิเริ่มเฮ็ดนา อ่าครอบต่อมาแล้วครับตอนนี้น้ำนองเต็มแล้วครับนี่ นะครับฝน ตกในน้ำเต็มแล้วครับ อืมคือฮอดทางบ้านเฮาเนาะทาง อุดรธานีทาง บ้านเฮาทางพุ่นปานนี้พ่อมีน้องกำลังสิ คงสิหว่านกล้าแล้วนะครับเนาะหว่านกล้าเตรียมอุปกรณ์ลงเฮ็ดนากันแล้ว ครับอยู่ทางกรุงเทพก็ได้แต่แนมฝนเหลียวเบิ่งขึ้นฮอดบ้านนะครับ ฝนตกดีอีหลีครับกรุงเทพครับ ตกเวลานี้ก็คนกำลัง เอ่อไปรับลูกเต้ากลับจากโรงเรียนแหน่กลับจากทำงานแหน่ก็สิรถติดแหน่ล่ะครับ ครับ แต่คันแม่นฝนตกจั่งซี้อยู่นำบ้านเรานี่ ไทบ้านเรานี่ดีใจเนาะครับเนาะเออได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนา นะครับได้ไปไต่ปูไต่ปลาไต่กบไต่เขียดเนาะ นะครับ เห็ดต่างๆ เอ่อหน่อไม้หน่อไหลก็ออกแล้วครับเนาะฝนตกมาก็ได้ นะครับ พอได้เก็บมาต้มมาแกงกินอ่าเนี่ยมาขายตลาดเนาะ อันนี้เป็นนอกซานบ้านของผมที่กรุงเทพนะครับ อยู่ติดทุ่งนาครับ ทุ่งนานี่เพิ่นก็สิเฮ็ดเอ่อ ลางปีเพิ่นก็เฮ็ด สองสามรอบพู้นล่ะปีหนึ่งก็ได้เออปลูกข้าว นะครับก็เพลินดีเนาะครับเนาะเบิ่งเพิ่นเฮ็ดนาอยู่ทางข้างบ้านก็ได้ เอ่อพอได้บ่คิดฮอดบ้านเจ้าของ พอได้เซาคิดฮอดบ้านแหน่จักหน่อย นะครับยามเหงาๆมาเนาะ ครับ นี่ครับทุ่งนาก็เต็มแล้วครับปกติเนี่ยคัน เพิ่นมาไถหุดไถแหกนานี่ตรงทุ่งนาข้างบ้านผมนี่ นกขายาวนะครับนกต่างๆที่เป็นนกขายาวนกกินปลาทั้งหลายนี่มาเต็มนะครับเนี่ยเต็มหน้านี่เลยนะครับนี่ครับเห็นบ่ครับมองไปไกลๆสิเห็นเห็นบ่ครับโอ้นี่เป็นตัวน้อยๆที่เหลียวเห็นนะครับ ครับ ก็ขอให้อีสานบ้านเฮาอุดรธานี บ้านผมบ้านหนองบัวแดงอำเภอหนองหานอุดรธานีหรือบ้านญาติพี่น้องทั้งหลายที่ทางอุดรก็ ขอให้ดินดำน้ำซุ่มเด้อครับ เอ่อขอให้เฮ็ดไร่เฮ็ดนากันอุดมสมบูรณ์นะครับ มีข้าวปลาหน้าน้ำกิน อ่าอย่าได้อึดอย่าได้อยาก มีข้าวปลาหน้าน้ำกินอย่าอึดอ่าอย่าได้อึดอย่าได้อยากนะครับให้อุดมสมบูรณ์กันตลอดปีตลอดไปเด้อครับ เอ่ออยู่ทางพี่มา เฮ็ดงานกรุงเทพก็สิกลับไปยามบ้านเรื่อยๆแหละครับตาม อ่าโอกาสอันเหมาะสมอำนวยนะครับเนาะ ครับสวัสดีเด้อครับพี่น้องครับญาติพี่น้องครอบครัวของผมทั้งหลายครับสวัสดีครับ